สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Tree of Savior อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวอาชีพ Swordsman นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Q Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สายอาชีพนี้นะครับจะอยู่กลุ่มเดียวกับ Highlander p e l t e s t a m e r m i l o สำหรับอาชีพ Swordsman ในเกมนี้นะครับ อาวุธหลักที่ใช้เนี่ยคือดาบโล่ โจมตีปกติและ skill ระยะประชิด ความสามารถหลักๆนะครับ หากเราโดนโจมตีมีโอกาสเด้ง HP นั่นเอง ความสามารถหลักของ Swordsman นะครับ ดูไม่โดดเด่นอะไรมากนักนะครับ แต่ว่าจะเด่นไปทาง skill แทนนั่นเอง skill หลักของ Swordsman นะครับ จะมี skill แรกที่โจมตีได้ถึง 3 ครั้งนะครับ skill อื่นๆนะครับจะโจมตีรูปแบบด้านหน้า และมี AOE รอบๆ ระยะสั้นๆนะครับ จุดเด่นนะครับมี skill buff ป้องกัน และสร้าง damage AOE รอบๆด้วย แล้วก็จะมีอีก skill นะครับที่เป็นจุดเด่นนะครับก็คือ skill ยั่วยุศัตรูนะครับและสามารถ debuff ลดพลังป้องกันได้ด้วยนะครับ skill นี้ก็เป็น AOE รอบๆ เช่นเดียวกันนะครับ skill ในระดับ rank ที่สูงๆนะครับจะเพิ่มในส่วนของ damage ที่แรงขึ้น ลด cooldown เด้ง SP จากการฆ่าและการโจมตีปกตินะครับทำให้ต่อ combo skill ได้ดีนะครับ มี CC stun มี buff ทนทาน ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างเป็นหนึ่งอาชีพที่ออกไปทางสมดุลนะครับ จากที่ได้ลองเล่นนะครับเป็นอาชีพที่เล่นง่าย เพราะว่ามีความอึดและลาก monster ได้ดีตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับ นอกจากนี้เนี่ย skill ก็มีความแรงระดับหนึ่งแล้วก็มี AOE พอสมควรนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท้ายคลิปฝากกดติดตาม TikTok ให้ด้วยนะ ไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า